ท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางจากสงครามในกาซาตอนนี้อิหร่านได้อวดโฉมขีปนาวุธร่อนรุ่นใหม่ที่มีพิสัยทำการไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโลเมตรครับ
در حوزه های مختلف شامل شناسایی سامانه های جنگاوی و همینطور
ขีปนาวุธร่อนทาลาเย่เป็นส่วนหนึ่งของคลังอาวุธใหม่ของ
سامانه های اطلاعاتی
กองทัพเรืออิหร่านนะครับโดยขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างปฏิบัติภารกิจ
و در کنار اون همچنین سامانه های بالگردی که برای اولین بار یک موشک کاملا هوشمند در طول عملیات پروازیش امکان این رو وجود داره که هم به صورت هوشمندانه و هم از طریق خود سامانه مادر اهداف جدید براش تعریف بشه.
กลางอากาศได้ ขณะที่อาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่อื่นๆมีตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนโดรนไปจนถึงขีปนาวุธร่อนสำหรับติดตั้งบนเรือรบหรือเรือดำน้ำนะครับ ก่อนหน้านี้อิหร่านมักจะเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์กรณีอวดอ้างแสนยานุภาพทางการทหารเกินจริงแต่อาวุธที่ผลิตขึ้นภายในประเทศก็ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญของคลังแสงของอิหร่านด้วย นอกจากนี้อิหร่านก็ยังส่งอาวุธบางประเภทไปให้พันธมิตรในภูมิภาคอื่นๆได้ใช้สะท้อนให้เห็นจากการส่งโดรนชาฮิด136 ให้รัสเซียใช้โจมตียูเครนและการเปิดตัวโดรนโจมตีโมฮาเจอร์ 10 ที่มีพิสัยทำการกว่า 2,000 กิโลเมตรก็เป็นตัวอย่างของการเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมด้านกลาโหมของอิหร่าน กองทัพอิหร่านยังแสดงแสนยานุภาพโดรนพลีชีพคามาน 19 กว่า 200 ลำระหว่างการซ้อมรบทางการทหารขนาดใหญ่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับและการอวดโฉมอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ของกองทัพเรืออิหร่านก็เกิดขึ้น
حوزه های مختلف شامل شناسایی
ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในน่านน้ำแถบ
سامانه های جنگاوی و همینطور سامانه های
ภูมิภาคตะวันออกกลางครับ หลังจากเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรือบรรทุกเคมีภัณฑ์ถูกโดรนปริศนาโจมตีในมหาสมุทรอินเดียนำไปสู่การชี้นิ้วไปที่
اطلاعاتی و در کنار اون همچنین سامانه های بالگردی که برای اولین بار
อิหร่านว่าอยู่เบื้องหลังการก่อ เหตุโจมตีในครั้งนี้
تجهیز هستند به.
เรือบรรทุกเคมีภัณฑ์ MV Chem Pluto ลอยลำอยู่นอกชายฝั่ง เมืองเวราวัน รัฐคุชราตทางตะวันตกของอินเดีย ประมาณ 370 กิโลเมตร หลังจากตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของโดรน เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันเสาร์ที่ผ่านมา ระหว่างการเดินทางจากซาอุดีอาระเบียมายังอินเดีย โดยการโจมตีในครั้งนี้ส่งผลให้เกิดเพลิงลุกไหม้ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมเพลิงได้ในเวลาต่อมา ขณะที่ลูกเรือประมาณ 20 คนไม่ได้รับบาดเจ็บ เรือสินค้า MV Chem Pluto ติดธงชาติไลบีเรีย ดำเนินกิจการโดยบริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์ และมีบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นเป็นเจ้าของ หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal รายงานว่า บริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์เชื่อมโยงกับอีดานโอเฟอร์ มหาเศรษฐีชาวอิสราเอล กระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าอิหร่านส่งโดรนโจมตีเรือลำนี้ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่สหรัฐเปิดหน้ากล่าวหาอิหร่านอย่างตรงไปตรงมา นับตั้งแต่กลุ่มฮูตีในเยเมนเริ่มเคลื่อนไหวเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำเนียบขาวชี้ว่า อิหร่านอยู่เบื้องหลังการให้ความช่วยเหลือกลุ่มฮูตี วางแผนโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดง โดยหน่วยข่าวกรองอิหร่านทำหน้าที่ระบุเป้าหมายการโจมตีเรือ ขณะที่ฮอสเซนอาเมียอับดอลลาเฮียน รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน ออกมาโต้กลับว่า ข้อกล่าวหาสหรัฐไร้มูลความจริง
یمن به صراحت موضع خودش رو اعلام کرده. سخنگوی رسمی دولت یمن به طور روزانه میاد اعلام می‌کنه اقداماتی رو که دارن انجام می‌دن. واقعا این یک تصمیم کاملا یمنی در دفاع و حمایت از غزه هست. این اتهام آمریکا هم اتهام بی اساس علیه جمهوری اسلامی ایران است.
อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่าน ขู่ปิดน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและช่องแคบยิบรอลตาร์หากสหรัฐและพันธมิตรยังคงเดินหน้าก่ออาชญากรรมในกาซาแต่ไม่ได้เปิดเผยเกี่ยวกับแนวทางการปิดน่านน้ำที่แวดล้อมไปด้วยเรือรบของชาติตะวันตก นอกเหนือจากการใช้โดรนโจมตีเรือบรรทุกเคมีภัณฑ์นอกชายฝั่งอินเดีย กองบัญชาการกลางกองทัพสหรัฐหรือเซนคอมระบุว่ากลุ่มฮูตียิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ2ลูกโจมตีเส้นทางการค้าทางตอนใต้ของทะเลแดง ขณะที่เรือพิฆาต USS ลาบูนในทะเลแดง ยิงสกัดโดรน4ลำ ก่อนที่โดรนเหล่านี้จะโจมตีเรือรบของสหรัฐ และไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเรือบรรทุกน้ำมันดิบอีกลำในทะเลแดง ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของโดรน การยกระดับปฏิบัติการโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดง เริ่มสร้างความกังวลมากขึ้น จนบริษัทเดินเรือหลายแห่งตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือเพื่อความปลอดภัย ขณะที่การโจมตีเรือบรรทุกเคมีภัณฑ์ในมหาสมุทรอินเดีย เป็นสัญญาณว่าความเสี่ยงของการเดินเรือสินค้ากำลังขยายวงไปสู่วิกฤตการเดินเรือโลก